สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เดินท่อนะครับ ภายในเสร็จแล้วทุกท่าน เหลือภายนอกตรงนี้นะทุกท่าน นี่ผมก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วทุกท่านนี่ ก็จะเดินเข้าหาหลอดนะ มา เดินท่อไฟ งานเดินท่อมันก็จะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะท่าน เพราะว่ามันไม่ได้มีสายไฟ งานยากก็คือนู่นแหละ ตอนต่อไฟนู่นแหละ เพราะว่ามันต้องใช้หัวพี่น้องเอ้ย จำให้ได้ ไล่ให้ถูก นะ จำให้ได้ ไล่ให้ถูก ผูกให้เป็น เน้นให้ถูก เน้นให้พอ พอดีเลยใช่ไหม ไม่ ยาวเกิน นี่ ได้ไหมตัวนี้ สั้นเกินอีก ใช้ท่อเฟกยาวไปหาหลอดเลย โอ้ ท่อเฟกก็ซื้อมาน้อยเกินทุกท่านเลย <laughs> ประหยัดเกิน หมดไปแล้ว รู้งี้ซื้อมา 5 เมตรดีกว่า นี่ซื้อมา 3 เมตรไม่พอทุกท่านเลย หมดแล้ว อ้าว โอเค ได้การ เสร็จสิ้น ตัวนี้ต้องใส่ อันนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ ใส่ก้ามปูเพิ่มนะท่าน มันไม่สวย เพิ่มก้ามปูก่อน มันหย่อนยานเกิน หาน็อตก่อนนะ เพิ่มก้ามปู ตัวนี้มันหย่อนเกินทุกท่าน ใส่ก้ามปูเพิ่ม ย้ายตำแหน่งก้ามปูซะก่อน แก้ตัวนี้ ใส่เพิ่ม แก้ไขก้ามปู ใส่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอเค โอเค สวยงามทุกท่าน แก้ไขก้ามปูตรงนี้ละ เรียบร้อย จบภารกิจเหลือห้องครัว ห้องครัว เอาไฟจากบ้านหลังเก่าใส่ที่ห้องครัว ไม่ผ่านกล่องนะ เพราะมันเป็นโครงไม้นะครับ เอาไฟอันเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ผ่านกล่องควบคุมแล้วก็มีสายดิน ยกเว้นที่ห้องครัว เพราะว่าเป็นโครงไม้ ไม่จำเป็นต้องมีสายดิน หรือว่ากันดูดเนาะ แค่มีปลั๊กไฟอันเดียว แล้วก็สวิตช์ไฟ แล้วก็หลอดแค่นั้นเองนะครับ ก็ใช้เป็นระบบคัทเอาท์นะฮะ บ้านหลังเก่านะครับ ไปทำบ้านหลังเก่าต่อนะ แล้วก็เดินไฟจากบ้านหลังเก่านะท่าน พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยแขกมาเยอะ ผมก็เลยยังไม่ได้เดินตรงนี้ ยิงสุดหมานพี่น้อง ยิงโดนหัวตะปูที่เขาตอกไม้ ยิงไม่เข้า ได้ยิงใหม่ ตัวนี้ต้องได้ต่อนะ เอาตัวต่อมาต่อกันเอา หาเศษก่อนมาต่อก่อน เศษไม่มีเนาะ นี่ขนาดบ้านหลังเก่ายังเดินแบบมาตรฐานเลยนะท่าน หรูหราเลย หรูหราหมาเห่า ท่อฟิกเราไม่พอจริงๆด้วยทุกท่าน ต้องไปซื้อเติม ใช่ไหม เจอ มาหากระเจียนะ กูยีดกาบัวดึง สิ่งนี้เลย ตามตำเรียน ให้ออด เอ้ย เหยียดเอ้ย เสร็จเหรอ ไปฮะ
โอ้ย อยู่ เอาเพิ่นเอามาใส่เนาะ
เออ สิ่งนี้แหละ มันยังกัก อ่ะ โอเค ทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ